ก็ฉันไม่อยากพูดพระเจ้าค่ะ พูดไปแล้ว รังแต่จะระคายหูของพระองค์ท่าน เชิญพระองค์ท่านออกไปทอดพระเนตรเองเถิดพระเจ้าค่ะ
ให้ข้าออกไปดูอย่างนั้นเหรอ นรธา มึงยังมีหน้ากลับมาอีกเหรอ
องค์ราม
เฮ้ย
ได้โปรด โกรธเกลี้ยผมฉัน ผมฉันมีผิดเรื่องอะไรพระเจ้าค่ะ
มึงยังกล้าถามกูอีกเหรอไอ้นรธา กูต้องถามมึงมากกว่า มึงทำอย่างนี้ได้ยังไง มึงทำกับกูอย่างนี้ได้ยังไง
ฉันทำอะไร
นี่เหรอวะ ดาบพี่แห่งรัตนชัยยา ปากมึงบอกมึงจงรักภักดีต่อกูรามหาราช แต่นี่คือสิ่งที่มึงทำกับกู มันคือสันดานที่แท้จริงของมึงใช่ไหม ทำไมวะ กูรักมึงน้อยเกินไปเหรอ ทั้งทั้งที่ตลอดระยะระยะเวลา กูก็พร่ำอยู่เสมอ ว่ากูไม่เคยคิดกับมึงเป็นทหารภายใต้อานัตกู กูมองว่ามึงเป็นพี่น้องร่วมพระอุทธรพระมารดากูด้วยซ้ำ กูรักมึงมากขนาดนี้ กูให้มึงได้ทุกอย่าง แม้แต่สิ่งที่กูรักในชีวิต ที่มึงก็รู้ว่ามันคือสิ่งใด สิ่งที่กูรามมหาราชได้มา สิ่งที่มันควรจะเป็นของกู แต่มึงขอ มึงขอกูก็ยกให้ อ๋อ หรืออมรปุระ แผ่นดินที่กูยกให้เป็นเรือนหอของมึงกับสุนันทินี มันกว้างใหญ่ไม่สะใจมึงใช่ไหม มึงถึงต้องการรัตนชัยยาแผ่นดินกุรามหาราช
อาจไม่ได้ ผมฉันไม่เคยจะคิดเช่นนั้นเลย
ถ้ามึงอยากได้
องค์ราม
มึงขอกูดีๆ กูพร้อมให้มึงได้ทุกเมื่อ หรือแม้มึงต้องการชีวิตกุรามมหาราช มึงมาฆ่ากูเอง มึงไม่จำเป็นต้องใช้ลูกมึงมาฆ่ากู
ไม่พระเจ้าค่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่พระองค์คิดทรงได้โปรด
มันจะไม่เป็นอย่างนั้นได้ยังไงวะไอ้นรธา หลักฐานอยู่ในมือของมัน ดาบสถานปัตภี ดาบคู่กายของมึงไอ้นรธา ดาบที่มึงรักที่สุดในชีวิต ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง แต่มันอยู่ในมือไอ้เด็กคนนั้น ถ้ามันไม่ใช่ลูกมึง แล้วมันลูกใคร
ทรงได้โปรด สุริยราชัน ไม่ใช่ลูกของฉัน แต่หม่อมฉันก็ไม่อาจจะกราบทูลพระองค์ได้ ว่าเขาเป็นลูกใคร หม่อมฉันไม่เคยลืมสัญญา ที่พระองค์ดำรัสกับหม่อมฉันไว้ ให้แล้วห้ามคืน ไม่มีกิจธุระจะเป็นห้ามคืนเฝ้า พระองค์ท่าน สัญญาตั้ง
มึงเห็นว่ากูรามมหาราชโง่นักเหรอ มึงดูหน้ากู กูคือรามมหาราช ถ้าหากว่ามานั้นกูโง่เขลาเบาปัญญา กูไม่สามารถปกครองรัตนชยาจนถึงปัจจุบันนี้ได้ กูอยากจะฆ่ามึงให้ตายคามือกู แต่กูทำไม่ได้ เพราะกษัตริย์อย่างกูรามมหาราช เป็นกษัตริย์ที่สำนึกบุญคุณคน เพราะเมื่อครั้งอดีต มึงคือมึงคือเป็นนายทัพ แห่งรัตนชยา มึงคือผู้ปกครองดาบสถานปัตภี เปรียบประดุจราชสีห์ประจำตัวกู รามมหาราช ศึกเหนือเสือใต้มึงนำชัยชนะกลับมาให้กู เพราะฉะนั้นหัวเมืองน้อยใหญ่ กูไม่เคยเกรงกลัวใคร แต่พอแล้ว ในเมื่อวันนี้ราชสีห์เอี้ยงมึง มันเลี้ยงไม่เชื่อง กูรามมหาราชก็ไม่เลี้ยง มึงฟังกูให้ดีนะ นับจากนี้ต่อไป กูไม่ต้อนรับ ไอ้ราชสีห์ผู้มีศักดิ์เมื่อครั้งอดีตแห่งรัตนชัยยา มึงมาทางไหน มึงกลับไปทางนั้นไป
องค์ราม
และด้วยความไม่เข้าใจของรามมหาราชก็เนื่องจากนรธายึดสัจจะรู้แล้วห้ามบอกใครไม่เปิดเผยความจริงว่าสุริยราชานั้นคือลูกของใครกันแน่
ไป
พระทัยเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะ